สวัสดีค่ะ จากบริษัท Joyachi.Hydraulic นะคะ วันนี้พามาดูแม่แรงตะเข้นะคะ3 ตันจานใหญ่นะคะ ของทางบริษัทวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาดูนะคะว่าวิธีการใช้งานนะคะ แล้ววิธีการประกอบแล้วก็วิธีการรักษานะคะ วิธีการประกอบของเราเป็นยังไง
ครับจะมีคู่มือนะครับ ที่ประกอบง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ขันน็อต นี่ครับจะมีสลักล็อกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกระบอกลูกสูบมันนะครับ อันนี้เป็นตัวปิดและเปิดนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ไม่ไหลลงนะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ก็จะอัดจาระบีตรงนี้นะครับ จะมีรูให้อัดจาระบี แล้วก็ทาจาระบี ตรงนี้นะครับ ดูว่าถ้าน้ำมันมันซึมเราก็ เปลี่ยนโอลิงนะครับ แต่อายุการใช้งานก็นานอยู่นะครับ ถ้าโอลิงไม่รั่วอะไรก็คือใช้ได้อย่างนานเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรูเติมน้ำมัน Hydraulic นะครับ เบอร์68หรือว่า น้ำมัน Hydraulic ทั่วไปนะครับ ที่เราใช้แล้วแต่ยี่ห้อของเรานะครับ แต่ทางบริษัทจะใช้น้ำมันเบอร์68ของปตทนะครับ อันนี้รูไล่อากาศ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไล่ครับ เพราะ การใช้งานของมัน ถ้าไม่มีการรั่วซึมไม่มีอะไรก็คือ เราก็มีแค่คร่าวๆแค่นี้นะครับ ว่าวิธีการใช้งานใช้ได้จริงนะครับ 3 ตัน จานใหญ่นะครับ